หัวข้อหลักการใช้อำนาจ 3 หลัก ความสัมพันธ์ระหว่างราชการส่วนกลาง ส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น พัฒนาการรัฐรวมศูนย์ของไทย นำเสนอโดยกลุ่ม 1B
หลักการปกครองท้องถิ่นของไทย ขอกล่าวถึงหลักในการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งนิยมใช้ในประเทศต่างๆ มีอยู่ 3 หลัก คือ หลักการรวมอำนาจปกครอง หลักการแบ่งอำนาจปกครอง และหลักการกระจายอำนาจปกครองค่ะ
การรวมอำนาจการปกครอง ลักษณะสำคัญ มีการรวมอำนาจกำลังทหารและตำรวจไว้ที่ส่วนกลาง รวมอำนาจการวินิจฉัยไว้ส่วนกลาง มีลำดับขั้นตอนการบังคับบัญชาเจ้าหน้าที่ลดหลั่นกันลงไป จุดแข็งของการรวมอำนาจการปกครอง ทำให้อำนาจรัฐมั่นคง อำนวยการบริการและเกิดประโยชน์โดยเสมอภาค ก่อให้เกิดการประหยัดงบประมาณมากกว่าการกระจายอำนาจการปกครอง รักษาเอกภาพในการปกครองและการบริหารงาน มีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ความสามารถดีกว่าเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น จุดอ่อนของการรวมอำนาจการปกครอง ไม่สามารถดำเนินกิจกรรมทุกอย่างให้เกิดผลดีทุกท้องที่อย่างทั่วถึง ระเบียบแบบแผนมีมากมายหลายขั้นตอน ไม่อาจตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง การแบ่งอำนาจการปกครอง ลักษณะสำคัญ มีรัฐบาลบริหารราชการส่วนกลาง มีผู้แทนส่วนกลางออกไปปฏิบัติหน้าที่ ส่วนกลางแบ่งหรือมอบอำนาจให้การบริหารงานบางส่วนโดยมิได้ตัดอำนาจออกจากส่วนกลางให้อย่างเด็ดขาด จุดแข็งของการแบ่งอำนาจการปกครอง เป็นก้าวแรกสู่การกระจายอำนาจการปกครอง ทำให้การปฏิบัติราชการตามเขตการปกครองสำเร็จลุล่วงไปโดยเร็ว มีการประสานระหว่างส่วนกลางกับท้องถิ่นดีขึ้น มีประโยชน์สำหรับประเทศที่ประชาชนยังไม่มีความพร้อมอย่างเต็มที่ จุดอ่อนของการแบ่งอำนาจการปกครอง การส่งเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางออกไปแต่ละพื้นที่ แสดงว่ารัฐบาลยังไม่เชื่อความสามารถของท้องถิ่น ถ้าส่วนกลางแบ่งมอบอำนาจให้น้อย การบริหารจะยิ่งช้า ไม่เป็นธรรมเนื่องจากใช้บุคลากรในการบริหารมาจากท้องถิ่นอื่น
การกระจายอำนาจปกครองมีลักษณะสำคัญคือ การจัดตั้งองค์กรเป็นนิติบุคคลเพิ่มขึ้นจากส่วนกลาง มีการเลือกตั้งสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่น มีอำนาจอิสระในการปกครองตนเองได้ตามสมควร มีงบประมาณและรายได้เป็นของท้องถิ่นเอง มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานของท้องถิ่นตัวเองค่ะ จุดแข็งการกระจายอำนาจปกครอง ตอบสนองความต้องการของท้องถิ่นได้ดีขึ้น แบ่งภาระของส่วนกลางได้บ้าง ราษฎรมีความสนใจ รู้จักรับผิดชอบในการปกครองท้องถิ่นของตนเองมากขึ้น จุดอ่อนการกระจายอำนาจปกครอง อาจทำลายเอกภาพทางการปกครองและความมั่นคงของประเทศ ประชาชนเพ่งเล็งประโยชน์ของท้องถิ่นมากกว่าส่วนรวม อาจมีการใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรมของผู้บริหารที่มาจากการเลือกตั้งกับคู่แข่งหรือพรรคตรงข้าม และสิ้นเปลืองมากต้นทุนสูง
จากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่าหลักการปกครองทั้งสามหลักนั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันออกไป แต่ถึงอย่างนั้นการปกครองทั้งสามรูปแบบก็สำคัญต่อการปกครองประเทศไม่ว่าเป็นหลักการรวมอำนาจแม้จะมีความล่าช้าแต่ก็ประหยัดงบประมาณ หลักการแบ่งอำนาจก็สามารถแก้ไขปัญหาความล่าช้าของการรวมอำนาจ และท้ายที่สุดหลักการกระจายอำนาจ ถึงแม้จะสิ้นเปลืองงบประมาณ แต่ก็สามารถเข้าใจปัญหาที่แท้จริงในพื้นที่ได้รับการรวมอำนาจและการแบ่งอำนาจ
ความสัมพันธ์ระหว่างข้าราชการบริหารส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่น เนื่องด้วยการปกครองส่วนท้องถิ่นกับรัฐมีปฏิสัมพันธ์กันตลอดเวลาและมีปฏิสัมพันธ์กันอย่างกว้างขวาง ทำให้การเปลี่ยนแปลงของรัฐ รูปแบบของรัฐ การปกครองของรัฐ และนโยบายของรัฐ ย่อมมีผลต่อการปกครองท้องถิ่น และในทางกลับกัน การเปลี่ยนแปลงของท้องถิ่น ทั้งในด้านเศรษฐกิจ การเมือง สังคม และวัฒนธรรม ก็ย่อมมีผลกระทบต่อการปกครองของรัฐในภาพรวมทั้งหมดด้วย การพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับท้องถิ่น เนื่องด้วยประเทศไทยมีรูปแบบรัฐเดี่ยว ทำให้ต้องพิจารณาไปถึงองค์กรที่อยู่ตรงกลางระหว่างรัฐกับท้องถิ่น ซึ่งสามารถจัดแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบดังต่อไปนี้ ความสัมพันธ์แบบไม่มีกฎหมายกำหนดให้มีการบริหารราชการส่วนภูมิภาค รัฐบาลกลางจะมีความสัมพันธ์กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยตรง แม้จะมีการจัดตั้งองค์กรจากส่วนกลางในพื้นที่ต่างๆ แต่องค์กรเหล่านี้เป็นเพียงผู้แทนจากส่วนกลางโดยตรง ไม่ได้มีกฎหมายจัดตั้งให้เป็นองค์การบริหารส่วนภูมิภาคแต่อย่างใด หน่วยงานเหล่านี้เป็นราชการส่วนกลางที่ตั้งสำนักงานนอกเขตเมืองหลวง มิใช่ส่วนภูมิภาค จะมีความสัมพันธ์กันตามภารกิจหน้าที่ของท้องถิ่น การกำหนดอำนาจหน้าที่นี้ส่งผลให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับรัฐบาลกลางเข้ามาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เพราะองค์กรในพื้นที่ก็มีความสำคัญต่อการจัดการบริการสาธารณะแก่ประชาชน และต่อการทำกิจกรรมของท้องที่ เพราะองค์กรเหล่านี้มีหน้าที่หลักในการช่วยเหลือรัฐบาลกลาง ความสัมพันธ์แบบมีเครือข่ายการบริหารราชการที่ได้รับมอบอำนาจจากส่วนกลาง มีลักษณะเด่นตรงที่รัฐบาลส่วนกลางได้ส่งผู้แทนของตนไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเมืองหลวงอย่างเป็นระบบ มีจำนวนผู้แทนไปปฏิบัติหน้าที่เป็นจำนวนมาก และมีกฎหมายรองรับการปฏิบัติหน้าที่นั้นอย่างเป็นทางการ หรือเรียกได้ว่าเป็นการบริหารราชการส่วนภูมิภาค ซึ่งหัวใจสำคัญของการบริหารราชการส่วนภูมิภาคก็คือ การแบ่งอำนาจ หรือการมอบอำนาจจากส่วนกลางไปยังผู้แทนของตน ความสัมพันธ์แบบมีระบบผู้แทนของรัฐประจำพื้นที่ ระบบนี้เป็นระบบที่มีรากฐานมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 15 ในฝรั่งเศส ซึ่งกษัตริย์ฝรั่งเศสได้แต่งตั้งข้าราชการชั้นสูงให้เป็นข้าหลวง ให้ทำหน้าที่บริหารพื้นที่ต่างๆ และต่อมาได้วิวัฒนาการเป็นระบบผู้ว่าราชการจังหวัด และผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นถือให้เป็นผู้แทนของรัฐที่มาจากการเสนอชื่อของกระทรวงมหาดไทย โดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี และแต่งตั้งโดยประธานาธิบดีให้ทำหน้าที่เป็นผู้บริหารสูงสุดในเขตพื้นที่ของรัฐ
พัฒนาการรัฐรวมศูนย์ของไทย ภายในรัฐรัฐหนึ่ง ย่อมมีความจำเป็นที่จะต้องมีศูนย์รวมอำนาจไว้ในสถาบันทางการเมืองการปกครองในศูนย์กลางเสมอ เพราะหากปราศจากซึ่งรัฐบาลในระดับชาติ รัฐรัฐนั้นก็ย่อมไม่สามารถจะออกไปทำงาน หรือมีบทบาทในเวทีระหว่างประเทศหรือระดับโลกได้ เนื่องจากไม่มีกลไกที่เป็นตัวแทนอันชอบธรรมที่จะออกไปมีบทบาทหน้าที่ในการสร้างพันธมิตรในทางยุทธศาสตร์ การเจรจาต่อรองในด้านผลประโยชน์ทางการค้าระหว่างประเทศ หรือมีตัวแทนที่จะเข้าไปนั่งการประชุมระหว่างประเทศ หลักการรวมศูนย์อำนาจ โดยทั่วไป การรวมศูนย์อำนาจจะมีหลักการที่เป็นตัวกำหนดคุณลักษณะสำคัญอยู่ 3 ประการได้แก่ 1. อำนาจในการตัดสินใจสูงสุดจะอยู่ที่ส่วนกลาง 2. แหล่งที่มาของความสามารถในการใช้ความรุนแรงโดยชอบธรรมของรัฐจะต้องขึ้นอยู่กับส่วนกลาง 3. ความสัมพันธ์ระหว่างองค์กรจะวางอยู่บนหลักอำนาจการบังคับบัญชา
ข้อดีและข้อเสียของการรวมศูนย์อำนาจ การรวมศูนย์อำนาจทำให้เกิดความเป็นเอกภาพของชาติ มีความเป็นแบบแผนอันเดียวกัน อีกทั้งยังก่อให้เกิดความเสมอภาคภายในชาติ และความมั่งคั่ง เนื่องจากรัฐบาลกลางย่อมสามารถกำหนดทิศทางการพัฒนาหรือการวางแผนในทางเศรษฐกิจของชาติได้ แต่ในทางกลับกัน การรวมศูนย์อำนาจก่อให้เกิดข้อเสียในเรื่องการแก้ไขปัญหาที่ล่าช้า อีกทั้งยังไม่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้ทั้งหมด และไม่เข้าใจปัญหาที่แท้จริงในบางพื้นที่
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ รายชื่อและหน้าที่การทำงานของสมาชิกภายในกลุ่มมีดังต่อไปนี้ ขอขอบคุณค่ะ